การลงมือครั้งนี้นะครับเหมือนมีคนจ้องแกจะเก็บแกให้ได้
เดินเลย เห็นครับเห็นไอ้เห็นไอ้ลูกเขา ลูกพี่ดำอะครับ
ถามนิดหน่อยที่มันมาใส่
ตอนมันยิง
ตอนที่เขา ใส่ ว่าแต่ว่าไม่รู้จะ
ไม่มันยืนยันไม่ได้หรอกเพราะมันสีอ่อนมันไม่แต่ว่าสีอ่อนใช่
ครับที่ผมได้รู้จักสัมผัสกับแกนะครับ แกเป็นคนดีครับ แฟร์ใจกว้างนะครับ โดยเฉพาะวงการมวยครับ แกมีนักมวยแล้วก็ บางครั้ง งานกุศลนะครับแกก็จะพานักมวยไปช่วยต่อยฟรีไม่คิดค่าตัวนะครับ เดือนก่อนที่ผ่านมานะครับแกก็จัดมวยให้ทุกคนได้ชมฟรี งบประมาณสามแสนนะครับที่ผ่านมาที่บ้านแกเลยนะครับ แต่ถือว่า แกเป็นคนดีนะครับใจผมนะครับ แต่เรื่องอย่างอื่นแกไปขัดผลประโยชน์กับใครอันนี้ผมไม่ทราบผมดูแล้วนะครับเหมือน อ่า การลงมือครั้งนี้นะครับเหมือนมีคนจ้องแกจะเก็บแกให้ได้ นะครับเจาะจงเลยครับ
นอกจากเสี่ยดำอยู่ในวงการมวยแล้วมีธุรกิจอะไรอีกครับ
แกส่งน้ำที่ตลาดช่องจอมครับเป็นมีโรงน้ำ
มีชายอยู่ตรงชายแดนใช่ไหม
ครับแล้วก็มีห้องน้ำไว้ให้เช่าในตลาดช่องจอม ครับครับ
มีธุรกิจอยู่ที่นั่น
ครับใช่ครับดูแลตรงนั้นครับ
คาดว่าน่าจะเป็น ชนวนไหมครับที่ที่ที่เกิดการ
ถ้าจะให้ผมคิดนะครับมันน่าจะเป็นเรื่องขัดผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าจะถ้าจะถามว่าเรื่องวงการมวยผมตัดออกนะครับตัดออกว่าแกไม่มีปัญหากับใครแน่นอน นะครับ แต่ถ้าเรื่องขัดผลประโยชน์ธุรกิจอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เรื่องมันนานแล้วครับ
คือเป็นคดีอะไรครับก่อนก่อนนั้นเนี่ย
น่าจะเป็นคดีฆ่าคน นะครับฆ่าคนมันเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ครับ
คือแกแกหนีหรือว่าไงหรือว่าแกแกถูกดำเนินคดี
แก แกก็เคยถูกดำเนินคดี
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ